ให้มันรู้ไปว่าปลาหมอคางดำเนี่ยมาให้สสชิมไม่ได้ เราจะถ่ายทอดให้เขาดูกันว่าสสเขาได้ชิมแล้วรสชาติเป็นยังไง นี่ไงผมบอกให้ท่านขออนุญาตไง ก็ขอเลยท่านขอเลยทั้งนั้นมีนั้นขอเลยมารถมาแล้วห้องอาหารสภาเนี่ยมันมีความลับสูงขนาดนั้นเลยเหรอในการชิมปลาหมอคางดำเนี่ย เขาก็บอกว่าไม่ได้ทุกกรณีปลาหมอคางดำเนี่ยมันเข้ามาในสภาเนี่ยมันเริ่มจะมีความไม่ชอบมาพากลแล้วมันมันยากเหลือเกิน
อร่อยอยู่นะ
ผมผมไม่ชอบอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็ผมไม่สนับสนุน
ไม่ก็กินให้มันหมดไง
แต่ว่าผม ผมจะกำจัดอย่างเดียวครับ ผมจะกำจัดอย่างเดียวครับ
ก็ถามว่าเอ๊ะถ้าเกิดเอาไปทำปลาร้าปลาจ่อมปลาอะไรต่างๆเนี่ยขนไปได้ไหมเราก็ตอบข้อซักถามแล้วเขาก็ถามว่ารสชาติเป็นยังไง ผมเองก็ด้วยความตั้งใจว่าวันนี้มีการตั้งญัตติด่วนก็เลยเอาปลาจำนวนยี่สิบกิโลเนี่ยทอดมาให้เสร็จสรรพเรียบร้อยพร้อมทำน้ำจิ้มอยากจะให้เพื่อนสสเนี่ยได้ชิมนะครับระหว่างชิมเนี่ยเราก็อยากจะให้ได้ถ่ายบรรยากาศว่าเพื่อนสสแต่ละท่านเนี่ยเขาบอกว่าอร่อยหรือไม่อร่อยหรือรสชาติมันแตกต่างกันอย่างไร ก็มีปัญหาอย่างมากผมไม่เข้าใจว่าปลาหมอคางดำมันจะทำให้สภามันล่มสลายหรืออย่างไรหรือห้องอาหารของสภาทำไมมันจะถึงถ่ายวิดีโอไม่ได้ ท่านรองพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานได้ส่งเจ้าหน้าที่มาบอกผมว่าให้เพื่อนสสทานได้แต่ไม่ให้บันทึกภาพใดๆทั้งสิ้น และก็บอกกับผู้ช่วยของผมว่าในการยกเข้ามาเนี่ยไม่ให้เจ้าหน้าที่หรือไม่ให้ผู้ช่วยเข้ามา ผมก็บอกว่าเอ๊ะผมเอาปลามายี่สิบโลเนี่ยให้ผมหิ้วมาด้วยเองตัวเองหรือว่ายังไง ผมแค่ขอความร่วมมือไม่ได้ให้เขามากินข้าวในห้องอาหารแต่ขอความร่วมมือในการช่วยยกปลาและก็ยกอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเข้าไปในห้อง ก็มีปัญหาบอกว่าให้เอาเข้าได้แต่ไม่ให้บุคคลภายนอกเข้าได้ ผมยกเข้าไปเพื่อนสสหลายท่านก็ทานก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานาบอกอร่อยบ้างไม่อร่อยบ้างนี่ก็คือเสียงสะท้อนของผู้แทนราษฎรที่เขาจะกลับไปในภูมิลำเนาของเขาในสี่ร้อยเขตทั่วประเทศเนี่ยเขาจะได้รับรู้ แต่ก็มีสายเรียกเข้ามาถึงเจ้าหน้าที่ของสภาเดินเข้าไปบอกผมว่าไม่ให้ถ่ายถ่ายไม่ได้บันทึกภาพไม่ได้ ผมก็ถามว่าเอ๊ะแล้วห้องอาหารสภาเนี่ยมันมีความลับสูงขนาดนั้นเลยเหรอในการชิมปลาหมอคางดำเนี่ย เขาก็บอกว่าไม่ได้ทุกกรณีแล้วก็มีสายเรียกเข้าจากท่านพิเชษเข้ามาผมยังไม่ทันคุยสายด้วยก็วางสายไปเพราะฉะนั้นผมก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะ ปลาหมอคางดำเนี่ยมันเข้ามาในสภาเนี่ยมันเริ่มจะมีความไม่ชอบมาพากลแล้ว มันมันยากเหลือเกินนะการตั้ง อนุกรรมาธิการในการศึกษาเรื่องนี้ก็ทำไปก็ยังมีเรียกว่าข้อติดขัดหลายๆอย่างวันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะได้ตั้งญัตติด่วนหรือไม่แม้กระทั่งว่าปลาหมอทอดยังเอามาให้สสชิมไม่ได้ผมกังวลเหลือเกินว่าญัตติด่วนของผมจะเป็นหมันหรือไม่ก็ฝากติดตามในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าแต่ถ้าไม่ให้ตั้งยอมไม่ได้ตายเป็นตายให้รู้กันไปว่าจะส่งต่อระบบนิเวศแบบนี้ให้คนรุ่นลูกรุ่นหลังเพราะฉะนั้นวันนี้ผมขอมอบปลาหมอคางดำจำนวนยี่สิบกิโลเนี่ย ให้เพื่อนนักข่าวสื่อมวลชนได้ชิมชิมให้อิ่มหนำสำราญแล้ววิพากษ์วิจารณ์กันได้เลยเต็มที่นะครับเพราะสภาแห่งนี้ไม่มีพื้นที่พอให้ เพื่อนสมาชิกสสได้กลับไปบอกคนในพื้นที่ได้เพราะฉะนั้นขอส่งต่อส่งมอบ ข้าวปลาแกะเรียกว่าข้าวปลาแกะข้าวปลาหมอคางดำแต่ท่านแกะกันเองนะเพราะผมไม่ว่างต้องขึ้นไปตามเรื่องยติด่วนต่อ
พี่กายพี่กายมีสสได้กินบ้างไหมครับ
ยังมีอีก ฮะ
มีสสได้กินบ้างยังครับ
หลายคนแล้วหลายคนแล้วเขาก็พยายามอยากจะสื่อสารนะว่าอร่อยหรือไม่อร่อยหรืออะไรยังไงแต่เขาปิดกั้นเขาไม่ให้ถ่ายไม่ให้อะไรเลย
หลายคนแล้วเหรอ
อ้าว ก้างมันเยอะมัน
กายปลาปลาบริเวณนี้ทั้งปาก
คือ คือการ ไอปลาสายพันธุ์นี้มันทนได้ทุกน้ำนะน้ำจืดน้ำเค็มน้ำกร่อยแต่มันแพ้อย่างเดียวแพ้น้ำมัน วันนี้เราทอดมาแล้ว
พี่กายขอทำชิมให้ดูอีกรอบได้ไหมคะ มันมีไข่
เมื่อกี้
ไข่ รสชาติมันเป็นยังไง มันเหมือนปลานิลไหม
เนื้อแข็งกว่า ถ้าเลือกได้กินปลานิลดีกว่าใช่ไหมท่านนายก นี่ถามท่านสส ท่านสสสมุทรปราการระบาดเยอะเลยเป็นไงบ้าง ฟ้า